โอ้เธอคนดีโอ้เธอคนดีบอกทีสิบ้านอยู่ไหน บ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกลนั้นทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะบ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกลนั้นทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะ โอ้เธอคนดีโอ้เธอคนดีบอกทีสิบ้านอยู่ไหนบ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกลนั้นทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะบ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกลนั้นทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะ โอ้เธอคนดีโอ้เธอคนดีบอกทีสิบ้านอยู่ไหนบ้านฉันนั้นอยู่ไม่ไกลมันทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะบ้านฉันมันอยู่ไม่ไกลมันทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะ โอ้เธอคนดีโอ้เธอคนดีบอกทีสิบ้านอยู่ไหนบ้านฉันมันอยู่ไม่ไกลมันทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะบ้านฉันมันอยู่ไม่ไกลมันทำด้วยไม้ไม่ไกลดอกนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับคุณนิดนะคะ
ครูส้มค่ะ
ในสัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้กันในหน่วยบ้านเรือนเคียงกันค่ะ
บ้านเรือนเคียงกัน
วันนี้ครูส้มเรามี
ค่ะ ก็มีคลิปมาให้เด็กๆดูอีกแล้ว
ค่ะ เป็นคลิปสนุกๆนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ งั้นเราพร้อมแล้วไปชมคลิปกันเลยค่ะ
เรามาเริ่มเรียนรู้เรื่องที่ 1 เรื่อง ชื่อเพื่อนบ้านและความสำคัญของเพื่อนกันค่ะ เรามาดูชื่อของเพื่อนบ้านกันนะคะ ชื่อของเพื่อนบ้านยกตัวอย่างเช่น เด็กๆมีเพื่อนอยู่ข้างๆบ้านซึ่งใกล้กันใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆมาเจอกัน เด็กๆก็ซักถามชื่อของเพื่อนแล้วก็บอกชื่อของตัวเองไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการทำความรู้แล้วแลกชื่อกันค่ะ ส่วนความสำคัญของเพื่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเด็กๆมีเพื่อนบ้านใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะมีเพื่อนเล่น แล้วก็ทำให้ชีวิตมีความสุข ทำให้เกิดความเชื่อถือและไว้วางใจซึ่งกันและกันค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าความสำคัญของเพื่อนค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่2 เรื่องการปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านค่ะ การปฏิบัติตนต่อเพื่อนบ้านนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กๆจะต้องมีความซื่อสัตย์นะคะ ยกตัวอย่างภาพด้านซ้ายเมื่อเด็กเก็บของตกได้ก็ต้องติดตามหาเจ้าของแล้วก็คืนให้นะคะ ส่วนภาพด้านขวานะคะ เด็กๆไม่หยิบฉวยสิ่งของผู้อื่นมาเป็นของตน จะใช้สิ่งของของผู้อื่นนั้นจะต้องขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะคะ นอกจากเด็กๆจะมีความซื่อสัตย์นะคะ เด็กๆจะต้องมีความสามัคคีและความเกรงใจด้วยนะคะ ยกตัวอย่างภาพด้านซ้ายนะคะ เด็กๆช่วยกันต่อของเล่นเห็นไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่าความสามัคคีค่ะ ส่วนภาพด้านขวาเด็กๆสังเกตไหมคะ ว่าแกล้งเพื่อน อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามีความเกรงใจนะคะ ความเกรงใจเด็กๆไม่สมควรจะไปแกล้งเพื่อนนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 3 เรื่องการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยกตัวอย่างเช่น การแบ่งปันสิ่งของ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ขนม หรือว่าของเล่นต่างๆ เพราะการแบ่งปันคือการส่งต่อ การเป็นคนให้ซึ่งกันและกัน จะได้รับความสุขกลับมาทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันคุณครูจะยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ช่วยดูแลบ้านเมื่อเพื่อนบ้านไม่อยู่บ้านค่ะ ฝากบ้านไว้กับเพื่อนหรือตำรวจ ดังนั้นถ้าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน เราอาจขอความช่วยเหลือ ให้เขาช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลบ้านในระหว่างที่เราไม่อยู่ หรือเราอาจจะเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจก็ได้นะคะ เพื่อเป็นความปลอดภัยของบ้านเราเองค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 4 เรื่องการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้านค่ะ การร่วมกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน ยกตัวอย่างเช่น งานวันเกิด เมื่อถึงงานวันเกิดของเพื่อนรักหรือเพื่อนสนิทของเรา สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคำอวยพรให้กับเพื่อนๆ หรืออาจจะมีของขวัญเล็กๆน้อยๆ เพื่อมิตรภาพที่ดีระหว่างเราและเพื่อนค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้เรื่องที่ 5 เรื่องการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขค่ะ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การเคารพกติกา เด็กๆสังเกตไหมคะ ภาพด้านซ้ายแล้วก็ภาพด้านขวา คือการแบ่งปันสิ่งของซึ่งกันและกัน แล้วก็พูดจาไพเราะต่อหน้ากันค่ะ อยู่ร่วมกันอย่างไม่มีความสุขนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การทำร้ายและก็ตะโกน เด็กๆสังเกตภาพนะคะ เด็กๆไม่สมควรจะเอาหินไปปาใส่บ้านคนอื่นเขานะคะ แล้วไม่สมควรที่จะตะโกนโหวกเวกใส่หน้าเพื่อนค่ะ ดังนั้นถ้าเด็กๆอยากอยู่ร่วมกับเพื่อนบ้านอย่างมีความสุข เด็กๆจะต้องทำตัวเป็นมิตร ช่วยกันเป็นหูเป็นตา มีความเกรงอกเกรงใจ ระมัดระวังเรื่องเสียงรบกวนเพื่อนบ้าน มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เอาใจเขามาใส่ใจเราค่ะ แค่นี้ก็เป็นการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขกับเพื่อนบ้านแล้วค่ะ
เพื่อนบ้านของเรานะคะ เมื่ออยู่ใกล้กัน เราเจอกันเราทักทาย เรามีอะไรเราแบ่งปันช่วยเหลือ เป็นคนมีน้ำใจเพื่อนบ้านจะได้รักเราด้วยนะคะครูนิด
ค่ะ กิจกรรมที่เราทำกับเพื่อนบ้านนะคะ ก็จะยิ่งสร้างมิตรภาพที่ดีให้กับเพื่อนบ้านด้วยนะคะ จะทำให้เราเนี่ยสนิทสนมกันมากขึ้น เวลาเราทำกิจกรรมกับเพื่อนบ้าน เราก็มีน้ำใจให้แก่กัน เวลาเรามีปัญหาเพื่อนบ้านก็จะช่วยเราได้ เราก็จะผ่านพ้นปัญหานั้นไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ วันนี้ครูนิดและครูส้มต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ